นะใช่ เป็นเทวกฤษณะ
ครับ
มหามงคลเอ่อนารายณ์ไวษณวสถาน อนาคตข้างหน้า คณะบริวารของพระกฤษณนารายณ์จะมาอยู่ตรงนี้เยอะมากเป็นคณะเศรษฐีทั้งนั้น
อืม
อีกหน่อยจะไม่ได้อยู่แค่นี้ มากันเต็มตึกเลยเนี่ย
ใช่
แล้วก็จะมีการเต้นรำกัน
อืม
เพราะทุกคนกลับไปเป็นเศรษฐีทั้งนั้น
อืม
ทุกคนจะกลับไปเป็นเศรษฐี เพราะเมื่อได้แตะธรณีภูมิปั๊บทุกคนพลังงานของคำว่าเศรษฐีจะบังเกิด จะอุบัติเกิดขึ้น
โอ้
มีมีน้ำมนต์มาด้วย
สวรรค์ประทานพร
มีน้ำมนต์ลงมา
อืม
สวรรค์ประทานพร
จริงอ่ะ
พรมให้
ได้รับทราบ
สวรรค์ประทานพร
นี่น้ำมนต์ลงมาเนี่ย
เนี่ยรวยก็รับสิสาธุ
รวย
สาธุ
ฉะนั้นนี่คือ การที่อาจารย์มาเปิดจักรวาลให้กับสถานที่นี้
สาธุสาธุสา
มีมีน้ำมนต์ลงมา
สาธุ
ต้มเลย
ธุสำเร็จสำเร็จ
พี่บุรีเร็ว
และสถานที่นี้ต่อไปจะเป็นสถานที่จะมีเทวประติมาพระกฤษณะและราธาที่ทุกคนจะบูชาและกราบไหว้สรรเสริญในพระบารมีของพระองค์แห่งความรักและความเมตตา ให้กับชาวโลก ที่ได้มาพักพิงในสถานที่นามว่าศรีนิวาสสถานนี้
สีโล
จะมีแต่ความสุขอนันตสุขนิรันดร์อย่างไม่มีที่สิ้นสุด
พี่บุรีขอพรเลย
สาธุ
เข้ามาเข้ามาขอ
เข้ามาเข้ามาใกล้ๆเข้ามาใกล้ๆลูก
ขอพรใกล้ใกล้ๆยืนมาเร็ว
อาจารย์มาใกล้ๆอาจารย์
ก้าวขาอาจารย์เลย
सर्वो सुखं भव सर्वो सुखं भव नारायण नारायण नारायण
เข้าไปจริงยังลูกหัวลูกหัวโลกเอาเรื่องนี้ลูกรัก ลูกรัก
นารายณ์จงเป็นเศรษฐี
โชคดีนะเนี่ยมาทัน
อืม
มาเมื่อไหร่เนี่ย
สาธุ
ต้องมาที่นี่ก็ได้ทั้งที่จากที่จากที่
อ่ะอ่ะ
ใกล้ๆตอน
อ่าพี่ปุนา โอเคสำเร็จ
อย่างแต่ว่า
พี่พี่เตือนอ่า ขอพรท่านจะกลับแล้ว
อาจารย์ขอให้มีความสุขมากๆเป็นเศรษฐีตลอดไป
สาธุ
ลายไหน
อ่า เข้าถ่ายรูปแล้วอ๋อ
เป็นเศรษฐี
ส่วนตัวนะสาธุโอเคลูกเรียบร้อย
เป็นเศรษฐีตลอด
สาธุ
อานันตสุข
สาธุ